สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ชุมพรสวี
เป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับริมน้ำ
อยู่ที่ท่านาคาเฟ่นะคะ วันนี้พาพี่จามาหาอะไรกินกัน
เฮ้ยดีอ่ะตั้งแต่ข้างๆนี่เป็นผ่านดีวะอย่างข้ามได้จริงมั้ยนี่
ตอนนี้ชำรุดพี่แต่ถ้าแต่ก้อนนะคือข้ามได้
ที่แรงทึ่งกันก็คือผ่านตรงนี้แหละบรรยากาศรอบๆร้านก็จะประมาณนี้ค่ะบรรยากาศยามเย็นก็น่ามานั่งเล่น
เขามีกุ้งแม่น้ำด้วยนะ
เดินไปทางไหนก็พบมุมหน้าถ่ายรูปตั้งเพ
นี่หนังฟิล์มดิด สมัยก่อนเอาเป็นหนังแบบดิ สาวพาณิชย์ชุมพร
บ้าเสือแดง
อุ้ย
ไปหาบ้าเสือแดง
พี่บ่าวเสื้อแดง
เดินเล่นอยู่พักนึงก็เดียวขึ้นไปสั่งอาหารข้างบนกัน
หลังสวนธนบุรี
ถ้าใครมาเที่ยวก็ตั้งว่าท่านาคาเฟ่สวีชุมพรได้เลยนุยไปกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวเสร็จนะคะก็มาถ่ายงานกันนิดหน่อยอู้ช่วยมากเลยท่านนี่ปีเดนเพิ่งรอยแทบแต่คืนนะยังไม่มีเจ้าของนะทุกคน นี่ตอนเล็กมาถ่ายคลิปไปกันวะกุ้งแม่น้ำ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะ
อยู่ในท้องมันแล้ว